สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ Webfreelearning บทที่ 7 การใส่ Big Eye ครับวันนี้ทีมงาน Webfreelearning ของเรานะครับก็จะมาสอนการใส่ Big Eye แบบปลอดภัยนะครับผม มาดูกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมก็คือ รูปภาพที่เราต้องการจะตัดต่อในการใส่ Big Eye นะครับ จากนั้นก็ ไปหาภาพเลนส์ Big Eye จากอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ พิมพ์ตาม Google ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการ Copy รูปภาพนะครับ แล้วก็มากด Ctrl V นะครับ เพื่อเป็นการวางรูปภาพนะครับผม จากนั้นครับใช้เครื่องมือสร้าง Selection Tool นะครับ โดยการกด Shift แล้วก็ Alternate นะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาให้คลุมดำให้คลุมรอบเลนส์ของ Big Eye นะครับ จากนั้นให้ทำการกด Ctrl X หรือ Ctrl C ก็ได้นะครับผม แล้วก็กด Ctrl Shift V นะครับ เพื่อเป็นการวางนะครับ จากนั้นนะครับให้ใช้เครื่องมือ Eraser Magic นะครับ ลบนะครับส่วนที่ เป็นสีขาวนะครับผม จากนั้นนะครับกด Ctrl T นะครับ แล้วก็ย่อให้เท่ากับลูก ตาของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการกด Alternate ค้างนะครับ ให้เป็นลูกศรค้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาเข้าไปทับอีก ตาหนึ่งได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ปรับ ให้รวม layer นะครับ2 layer นี้โดยการคลุมดำนะครับ หรือการ Shift แล้วก็คลิกที่2 layer นะครับ จากนั้นกด Ctrl E เพื่อรวม layer ให้เป็น layer เดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับเปลี่ยนโหมดของ layer นะครับให้เป็น Hard Light นะครับ จากนั้นนะครับปรับ Opacity นะครับให้เหลือสัก 70% นะครับ แล้วแต่ละคนแล้วแต่คุณภาพของภาพนะครับ ภาพของแต่ละคนจะไม่เท่ากันแล้วแต่ตามชอบเลยนะครับ ว่าจะให้เข้มจะให้จางแค่ไหน จากนั้นนะครับลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ ด้วยเครื่องมือ Eraser ธรรมดานะครับ หรือใครนะครับที่ถนัดการใช้ Pen Tool นะครับ ก็ ใช้ Pen Tool ตัดก็ได้นะครับ ก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับผม เก็บเนียนเท่าไหร่ภาพก็จะออกมาเนียนเท่านั้นนะครับ สำหรับการใช้ Pen Tool นะครับ สอนการใช้ Pen Tool ก็หา ดูตามบทก่อนๆได้เลยนะครับ ทางทีมงาน Webfreelearning ของเราก็ได้สอนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เห็นแบบนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ จากนั้น ผมจะทำให้มันเนียนขึ้นนะครับ โดยการนำ ให้เรานะครับมาคลิกที่ Layer Background หรือ Layer รูปภาพของเรานะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือตัวเดิมก็ได้นะครับ หรือจะใช้ตัวนี้ Quick Selection Tool ก็ได้นะครับ มา ลากคุมที่ตานะครับ ทั้งสองข้าง เกินช่างมันนะครับ ไม่เป็นไร จากนั้นนะครับให้กด Ctrl C หรือ Ctrl X นะครับ เพื่อเป็นการ Copy หรือตัดนะครับผม จากนั้นให้กด Ctrl Shift V เพื่อเป็นการวางนะครับ เป็นการวางในจุดเดิมนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ Filter Other แล้วก็ไปที่ High Pass นะครับ ปรับเป็น 56.0 นะครับผม จากนั้นเลือก โหมดของ Layer นะครับ เป็น Soft Light นะครับ จะเห็นว่าตาเราจะคมมากๆเลยนะครับผม ครับ แล้วก็สำหรับ การเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีเลนส์ของ Big Eye นะครับ ก็ทำกันได้โดยง่ายๆเลยนะครับ ให้เรามาที่คลิก ที่ Layer Lens ของ Big Eye นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่ Layer Adjustment นะครับ แล้วก็ไปที่ Hue and ตัวนี้เลยนะครับ หรือทำการกด Ctrl U นะครับผม สามารถปรับสีของ Big Eye ได้นะครับ จากนั้นก็ปรับตามที่เราต้องการแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ แค่นี้เองครับ เราก็จะสามารถใส่ Big Eye ได้อย่างปลอดภัยนะครับ มีอย.หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ <laughs> แต่ปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ ไม่เสี่ยงโรคตาบอดต้อกระจกอะไรแบบนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ทีมงาน Webfreelearning ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ทางทีมงานนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมนะครับ จะนำความรู้ที่ได้รับนะครับ ไปใช้ประโยชน์ และพัฒนาต่อไปได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ